I never see you see something ใช่ไหม
ใช่ Never see you see something อยู่ไปไหนอยู่นะ
I find mushroom.
จริงไหม
ใช่ Maybe I come back next year when I find one.
เอาเหรอ อีไม่ find one ไม่ come ใช่ไหม
ใช่
เจอดอกแรกนะเพื่อนๆ น่ารักแต่เช้าเลย นี่ถ้าได้โตกว่านี้คงสวยกว่านี้เนาะ ก็น่ารักแบบนี้จะไม่รักได้ยังไง ทำให้เราหลงใหลมาก ไม่เป็นอันหลับอันตื่น จริงๆ นี่อีกดอกหนึ่ง เข้ามาพร้อมกันสามดอกเลย น่ารักมาก นี่ไงดอกหนึ่ง มาพร้อมกันสามดอกเลย จะเก็บแล้วนะเพื่อนๆ ดีไง ไปเก็บอีก ไปเก็บอีก นี่ค่ะ เก็บอีกค่ะ โอ้ย อีกดอกนึง จ้า เก็บเห็ดก่อน โอ้โห สวยค่ะ เจอสามดอกเลย มีเพื่อนสามดอกเลย น่ารักมากเลย ไม่มีโอกาสได้โตจริงๆ เลย เดินเก็บอยู่นั่นแหละ นี่ น่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บ มีรอยกินด้วย น่ารักเนาะ เดินไปถึงไหน ก็กลับมาเจออยู่ที่เดิมๆ นี่แหละ น่ารักนะ กำลังละอ่อน อุ๊ย มีแมงกินนิดหน่อย ดูขาสิ ขาสิ อึ๊บอึ๊บ ดูดอกนี้สิ โอ้โห ขาใหญ่อยู่นะ โอ้ย อึ๊บอึ๊บ น่ารักจริง